สวนครัวเพิ่นเนี่ย
สบายดีตอนสวยๆพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวแก้วเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้อยู่บ้านน้องอีเหลืองมื้อนี้มาเฮือนหมู่เฮือนเสี่ยวพี่น้อง หมู่เฮียนสมัยเฮียนเฮียนจบนำกันบ่ได้พ้อกันก็หลายปีแล้ว เฮียนจบกันแต่ปีสองพันสองก็ถือว่ายี่สิบปี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งธุรกิจของเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นมีธุรกิจหลายแนวบ่ว่าเลี้ยงไก่ตีเลี้ยงหมู เลี้ยงงัว และเพิ่นก็เป็นอันอาจารย์เนาะอำนวยการโรงเรียนมัธยมอยู่ท่าเดือนี่แหละแถวหนองบัวท่านี่พี่น้อง มื้อนี้พามานอกสถานที่ โดยติดตามเบิ่งพี่น้อง งานเพิ่นกะ <coughs> อยู่แคมป์ทุ่งนาเนาะ ที่เราเห็นนี่จะเป็นเฮือนของเพิ่นเนาะ มันก็จะมีเฮือนหลังใหญ่เติบเด้ว่าเมียเพิ่นก็เป็นพนักงานคือกัน เป็นแพทย์เมียเพิ่นเป็นพยาบาลนี่แหละเป็นแพทย์ประจำอยู่สุขศาลาอยู่หนองบัวท่านี่แหละพี่น้อง พื้นฐานเพิ่นก็เป็นคนนั้นบ้านแถวบ้านบ่าวแก้วพุ่นแหละใกล้กันเรียนจบมัธยมนำกัน เพิ่นเรียนสายครู ก็เลยได้เป็นอาจารย์สอน เพิ่นจะมีงัวนำเนาะเพิ่นจะเลี้ยงงัวนำพี่น้อง ธุรกิจครอบครัวของเพิ่นมีเลี้ยงงัวเลี้ยงแบ้ ถือว่าเศรษฐกิจเพิ่นพอเพียง เพิ่นจะมีรายได้หลายทาง <coughs> เดี๋ยวไปเข้าไปเบิ่งข้างในนำกันเนาะเพิ่นเลี้ยงหมูนี่อันเราจะพาเลี้ยงหมูเบิ่งเลี้ยงหมูเป็นหลักมื้อนี้ มาเบิ่งความรู้นำเพิ่นเพราะว่าบ่แน่ถ้าเกิดได้ย้ายลงมาอยู่บ้านบ่แก้วก็ว่ามีแผนว่าอยากเลี้ยงหมูคือกันพี่น้อง มันสิเป็นอยู่บ่เนาะ เข้าทางใด
นี่ครับพี่
เอาแล้วเข้าผิดทางพี่น้อง
ว่าผมเป็นได้ให้ให้จ้างเรื่อง
ต้องมีหมูน้อยหรือว่ามีหยังมาตาม
นี่คือหมูแม่พันธุ์ของเพิ่นเนาะ มีจักโตแม่พันธุ์นี่
สามโต
เด้เจ้าของหมูพี่น้องเจ้าของหมู
กำลังเริ่มเลี้ยง เพิ่นกำลังช่าง
เจ้าของหมูก็ลุกมาในตีโอ้ยอยากถามเจ้าของหมูเด้ลุกมาให้สัมภาษณ์ในบัดหนึ่ง
นี่นั่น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 เพิ่นเข้ามาเลยนะ
นี่คือเจ้าของหมูเนาะอันเสี่ยว
อัน เออเพิ่นหากะเลี้ยงเดียวนี่นะ
อันนี้มันเสี่ยวบ่าวแก้วสนิท
เออ
เสี่ยวที่เฮียนนำกันนั่งโต๊ะเดียวกันจนเฮียนจบมัธยมพี่น้อง เสี่ยวท่านตุ้ยคำเป็นเจ้าของอันกิจการหลายกิจการ เลี้ยงหมูจากโตนี่นะ
สามโตสาม
สามแม่เนาะเลี้ยงเพิ่นเลี้ยง
แม่พันธุ์สามแม่กำลังเริ่มเลี้ยงหัดใหม่
เลี้ยงได้จักปีแล้วเริ่มเลี้ยงนี่
หาก็ได้ปีหนึ่ง
หาก็ได้ปี
ได้ขายจักสุดแหละ
ลืมบ่หลาย
หาได้ขายลูกหนึ่งหนึ่งสุด
ขายลูกหนึ่งสุดพี่น้อง
โตมาทางนี้โตได้รอดเข้าได้เลย
เออเอาเบิ่งแม่พันธุ์ได้มาจากไสแม่พันธุ์นี่
แม่พันธุ์นี่ได้มาจากประเทศเพื่อนบ้านนั่น
โอ
สอง้แม่นี่
พี่น้องทางไทยพุ่นแหละเนาะไทยหรือว่าเวียดเพื่อนบ้านนี่
มาจากไทย
มาจากไทยพี่น้องเพิ่นได้แนวมาจากต่างประเทศพุ่นแหละ ตัวได้คือได้ยินว่าถือพา
นี่ตัวนั้นครับ
อืมได้ใคร
ตัวนั้น
ได้ใครลูกกันจุดหนึ่งแล้วเนาะ
ตัวนี้ได้ขายชุดหนึ่งแล้ว
ได้แต่แม่นั่นบ่
ได้แต่แม่นั้นมือตัวนี้นะวันที่สิบเจ็ดได้ตัวนั้นวันที่สิบเอ็ด
อืม
สิบเอ็ดเดือนสี่
กำลังถือผ้า
ใกล้ใกล้สิได้แล้วบ่นี่คือ
ใกล้จะได้แล้ววันที่สิบเจ็ด
ตัวนี้คือกัน
ตัวนั้นวันที่สิบเอ็ด
เอาท้องคือบ่ได้ใหญ่เนาะเบิ่งคือท้องบ่ได้ใหญ่
คือธรรมดามันคือบ่ได้มา
อืมกำหนดคลอดในวันที่ยี่สิบเจ็ดสองตัวนี้พี่น้อง
ตัวนี้นะสิบเอ็ด
เออยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบเจ็ดในเดือนนี้มาเรียนบ้านเพิ่นเพิ่นชวนมาผูกแขนมามาสังสรรค์กันหน่อยหนึงพี่น้องเพราะว่าปีใหม่บ่ได้พ้อกันหลายฟ้าหลายปีแล้วก็
ตัวนี้ตัวนี้มันได้
จะมีหมู่เรียนนำกันมานำกันนี่หัวหน้าศรีสวรรค์อันนะหัวหน้าโฮงศรีตอนนั้นเรียนจบมัธยมนำกันสุเพิ่นเป็นเฒ่าแก่เบิดแล้วพี่น้องมีแต่ข้าพเจ้านี่แหละยัง
ได้ในพัน
เป็นเสียแล้วเสียแก้วแล้ว
ยังเฮ็ดเวียกแปดๆอยู่พี่น้องเฮ็ดเวียกกินเงินเดือนนี่แหละพนักงานหาเช้ากินค่ำ
ลูกหมูพันมันก็คุลุคุลุคุลุแล้วเนาะ <laughs> จะบอกว่า
เกลือหัวอาหารบ่หรือเกลือห้ำนี่นะ
มันก็อิง มีอาหารฝุ่นกับหำผสมกัน
อืมมันก็เลี้ยงง่ายอยู่บ่บ่ได้มีอันพยาธิมีหยังบ่เลี้ยงปกติ
เลี้ยงง่ายบ่มีพยาธิ
อืมว่าสิเลี้ยงอยู่ได้มีแผนอยากเลี้ยงคือกันต้องได้ฉีดยาประจำอยู่บ่หรือว่าแนวใดนี่นะ
มันก็เลี้ยงแม่พันธุ์นี่ที่ว่าฉีดยาในช่วงนั้นได้ลูกแล้วเขาก็ฉีดยาถ่ายท้องและวิตามิน
อืม
ซักยาวัคซีน
เด้เพิ่นรู้เรื่องดีเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงไก่ตีอีกพี่น้องใครอยากได้ไก่ตีติดต่อได้ไปตีอันยกหนึ่งนี่มันชนะเลยนะเป็นแชมป์ได้ผ่านหลายสังเวียนแล้วหันมาเลี้ยงหมูอีกบัดนี้มันงัวนั่นก็เป็นธุรกิจของเจ้าบ่
ของพ่อเฒ่า
เอองัวเป็นของพ่อเฒ่าเพิ่นของเพิ่นมีไก่ตีกับเลี้ยงงัวแล้วก็เป็นอาจารย์สอนหลายแนวเนาะเฮ็ดมีเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นำอีกความรู้ครบอย่างพี่น้องการเลี้ยงวิธีการขุนการหยังมานี่มีวิธีแนวใดให้มันอันตุ้ยมันหยังนี่นะมันใหญ่ไวหรือว่ามันสุขภาพดีแนวใดต้องมียามีหยังมีบำรุงแนวใด
ต้องมีแล้วเฮ้ยหมอไอ้หมอนั่นเว้าหมอนั่นเป็น
คุณเลยว่าเป็น
หมอนั่นเก่งเด้หมอนั่นเคยฝุ่นเด้
หมอน่ะ หมอน่ะเว้ากันอะ
ผู้นี้ก็มีธุรกิจเลี้ยงหมูมาก่อนพี่น้อง
ตัวเว้าแล้วตัวเคยฝุ่นมันจะเขาเขาบ่เคย
หึ เขาบ่เคยเลย
เอาตัวเว้า
ก่อนอื่นจะเข้าอันขุนเข้าอันหยังนี่ได้ลูกน้อยมานี่ซักวัคซีน
บ่สิบ่เข้า ซักวัคซีนทาเล็กใส่
กันพยาธิให้มันก่อน
จักมือจักมือ
ให้มันแข็งแรง
ต้องเว้าเป็นจักมือจัก
อืม
อืม
มือเด้จักมือเนี่ยซักในทะเลก่อนจะเข้าฝุ่นมันก็ต้อง
บ่แล้วได้ออกมาจากแม่ก็สามมื้อก็ซักทาเล็ก
อืมมีธาตุเหล็ก
อยากให้มันแข็งแรงเด้
มีซักธาตุเหล็กธาตุเหล็กนี่เป็นหยังนะเป็นยาบ่เอายาธาตุเหล็ก
เป็นยา ยาทาเล็ก
เขาเขาฮู้เนาะพวกเลี้ยงหมูเขาจะฮู้กัน
เรื่องหมูเขาฮู้มันจะแข็งแรงดี
นี่ล่ะพี่น้องเลี้ยงหมูธุรกิจเลี้ยงหมูอยากเลี้ยง
แต่เมื่อออกจากแม่
ได้สามสิบวันแล้วออกจากแม่เลยซักวัคซีนแบบนี้
หมูสิคืออยู่บ่ อืมออกจากแม่สามสิบวันแล้วซักวัคซีน
วัคซีนไหน เออซักวัคซีน
ของเจ้านี่เลี้ยงแนวใดนี่ขายลูกนี่จักเดือนจึงได้ขายลูก
ถ้ามันออกมานี่คือว่า
สามเดือน สามเดือนเลยขาย
เขามาในแม่มันนี่ต้องหยุดกินนมในแม่หนึ่งเดือน
อยู่ในแม่นะขายให้ลูกในแม่นะ
หนึ่งเดือน
เดือนหนึ่ง
อื
เราออกขาย
มเดือนหนึ่งก็ได้ขายเฉลี่ยขายได้โตเท่าใดเนาะลูกมันนี่
เมื่อเอามาคุณ
ราคาประมาณเท่าใดราคาตามตลาดบ้านเฮา
ขายผ่านมานี่คือ ขายผ่านมาช่วงหมูขึ้นได้โตพันเก้า
พันเก้าร้อยบาทพี่น้อง
แต่ช่วงเดี๋ยวนี้ก็โตพันห้า
ปัญหา
ช่วงนี้มันราคาตกบ่
ราคาราคาลงหมู
อืมหัวอาหารนี่เปลืองอยู่บ่
หัวอาหารนี่ผสมกับห้ำนี่หมูสามตัวนี่คือว่าสอบหนึ่งหนึ่งเดือนเนาะต่อสอบผสมกับห้ำ
เดือนละสอบพี่น้องราคาราคาหัวอาหารนี่สอบประมาณ
อันเจ็ดร้อย
สี่ร้อยบาทเจ็ดร้อยพี่น้อง
เจ็ดร้อยแปดสิบ
เจ็ดร้อยแปดสิบ
เจ็ดร้อยแปดสิบบาทต่อกระสอบเพิ่นเดือนหนึ่งเบิดประมาณสอบหนึ่งพี่น้องหมูเพิ่นสามโตเองเพราะว่ามันบ่หลาย
ถ้าเป็น ถ้าเป็นแหลมทองนี่มันก็หกร้อยหกร้อยเจ็ดสิบถ้าเป็นแหลมทอง
มันมีหลายอัน
มันหลายราคาบ่
หลายยี่ห้อหลายราคาเฉพาะหัวอาหารผู้เขาเลี้ยงหมูเขาจะรู้ดีอันนี้ก็คือมาศึกษาไว้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดได้ลงมาอยู่บ้านก็สิมาเลี้ยงหมูนี่แหละพี่น้อง <laughs> สิคืออยู่บ่
เลี้ยงหมูอยู่นะ
<laughs> มันสิคืออยู่บ่เลี้ยงหนูเลี้ยงหมูอยู่หน้าโคกพู้
คือแหละ
มันง่ายนะเลี้ยงหมูนี่ง่ายง่ายกว่าเลี้ยงอื่น
เออ ง่ายบ่ ง่ายแนวใดแหน่
ง่ายกว่าอย่างอื่นแล้วเลี้ยงหมู
ง่ายกว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังว่าเลี้ยงหมูนี่
แต่เก่าเขาว่าเป็นครูน่ะเลี้ยงหมูดีกว่าเขาว่าบัดนี้เนี่ยในครูเพิ่นเลี้ยงหมูบัดนี้
อืม
มันเป็นจั่งใดทั้งทั้งเป็นครูทั้งเลี้ยงหมู
ดี แห้งดี
เออ ดีเนาะ
นะ
เออมันเป็นอาชีพเสริมพี่น้องมันก็บ่ได้ยากเกลือเกลือก็เช้ากับแลงเท่านั้นติบ่ได้เกลือตอนเที่ยง
เจ้ากับแรง
ให้อาหารเช้ากับแลง
เพราะว่าเฉลี่ยแล้วนั่นอันแถวเขตนี่เฮาเกลือนี่ถือว่าคาบละประมาณหนึ่งกิโลเนาะอันนั้น
ต่อโตบ่
ต่อโต
อืมมันนี่ขี้มันก็เป็นฝุ่นใส่นาใส่หยังได้เนาะ
ถ้าเฮียเพิ่นนี่ห้วยไปโรงสีใหญ่นี่ห้วยเพิ่นบ่เว้าแล้ว
บ่เละก็
เอาจนหมูอิ่ม
คือกันกับหมูหั่นแหละ
อันนี้หัวหน้าโรงสีพี่น้องหัวหน้าฟาร์มหมูพร้อม
จำหมูหั่นแหล้วบ่กินหลายแหละ
หัวหน้าฟาร์มหมูหัวหน้าโรงสีใหญ่
เออใครอยากได้อันอยากสีข้าวอยากติดต่อซื้อข้าวนี่ผ่านเพิ่นได้เด้อนี่เด้อหัวหน้าโรงสี
ลาวคุณนะหมู
ต้น
มันเข้มโพดเนาะ
ต้นกล้วยก็จะมาปลูกใส่กับขี้หมูเลยพี่น้องก็ถือว่าเป็นการผสมผสานกันของการเกษตรงามว่าซั่น
อันนี้เขาเฮ็ดรั้วอ้อมตะกร้าเด้มันเพราะว่าเฮาบ่ได้ปล่อย
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอันไก่ตีเพิ่นพี่น้องเพิ่นมีไก่ตีหลายสายพันธุ์เป็นตีผ่านหลายสนามแล้วเป็นอาจารย์มักไก่ตีคันเว้าเรื่องไก่นี่เบิดมื้อก็บ่ยอมเซา นี่พี่น้องไก่ตีพ่อพันธุ์เพิ่น
เลยสิขอน้ำเพิ่นเมื่อนี่เพิ่นว่าไก่เพิ่นเก่งเด้นี่
ใส่ปืดดูปืดดู
เอาเมื่อ สิเอาเมื่อเด้นี่
เบิ่งแนวใดเบิ่งไก่ตีเบิ่งหยังมัน
ตัวนี้เก่งนี่
อืมไก่เก่งไก่ดี
ไก่เก่งเพิ่นได้นี่นะ แล้วมาเลยเลยสิขอเอาน้ำเชี่ยวนี่
ได้จากโตเลยได้จากเพิ่นนะ
ตัวนี้แหละเพิ่นสิให้นี่
ก็จะมาเอานำเราตลอดบ่แม่นบ่เจ้าหั่น
เอาตลอดบัดอยากได้ตัวเก่งบัดนี้
อืม
อยากได้ตัวเก่ง
ข้อยก็สิเอามือให้พ่อข้อยเรามักเลี้ยงไก่ตี
โอ้ยเมื่อจะเอา นี่ มีแต่ตัวเก่งๆเลยนี่ของเพิ่นนี่
ผ่านลายสนามแล้วพี่น้อง
อืม ผ่านลายสนามมาเลยนี่
โมโหพันธุ์หยังนี่นะ
มา
พม่าพี่น้อง
พม่า
มีพม่ากับหยังแหน่ก็ที่มันดังๆไซง่อนนี่ของเวียดบ่
ของเวียด
<laughs> มีพันธุ์พม่าพันธุ์ไซง่อน
มีแต่พม่าเพิ่นมักเรียกพม่าเพิ่นนี่
ก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องบ่ฮู้เรื่องไก่ตี
เพิ่นบ่มักเรียกไทย อืม
อีพ่อเพิ่นก็มักเลี้ยงไก่เรื่องไก่ตีเพิ่นก็เลี้ยงอยู่แต่บ่ได้ไปตี
มาจากขอน้ำเพิ่นเมื่อนี่ พูดไปเบิ่งอีกพูด
น้ำข้าวปุ้นพี่น้องน้ำข้าวปุ้น น้ำข้าวปุ้นไก่เพิ่นเลี้ยงต้อนรับโดยน้ำข้าวปุ้นไก่ ไก่ตีเพิ่นนั่นแหละเพิ่นตัวได้ตีบ่ชนะเพิ่นมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น <laughs> แซ่บแฮงพี่น้องแซ่บแฮงบ่แก้วก็กินสองจักพุ่น มื้อนี้เพิ่นเชิญมากินข้าวอยู่เรือนเนาะพี่น้อง เลยมาเล่นนำหมู่แล้วก็เลยถือโอกาสถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายหยังให้เบิ่งเนาะมันบ่ได้ไปไส ว่าสิไปหาเจอำลาปัดหมู่ปัดชวนมาพี่ขัดบ่ได้เพราะเป็นหมู่ที่เรียนนำกันนะนะแล้วก็สนิทกันตอนเรียน เรียนจบมัธยมนำกัน ที่ยืนกับภรรยาของเพิ่นเนาะ โดยพี่น้องไทยให้เบิ่งส่ำนี้เด้อบรรยากาศอยู่บ้านหนองอีเหลือง มื้อนี้มาต่างสถานที่ มื้ออื่นสิเฮ็ดสมมาพอเฮ็ดผูกแขนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ยมันก็เป็นดองๆหมดแล้ว